สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตรถเข้ามาใหม่ 1 2 3 4 ประมาณ 4-5 คันนะครับ แล้วก็คันที่ขายไปเนี่ยเยอะมากพอๆกันเลยนะครับ เข้าแล้วก็ออกสลับกันไปมา วันนี้มาอัปเดตหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็พรุ่งนี้เนี่ยจะรีวิวรถแต่ละคันเนี่ยเป็นแบบ ตัวต่อตัวเลย แต่ว่าวันนี้ขอมาอัปเดตก่อนเพราะว่ารถเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับ ไม่รู้ว่าจะรีวิวอันไหนก่อนดี แล้วก็บางคันก็เก็บรายละเอียดอยู่นะครับเดี๋ยวมารับชมคุณผู้ชมครับด้านหลังของผมครับ มาดูคันไหนก่อนดี อ่ะ เอามาดูรถเข้าใหม่ก่อน ก็แล้วกัน ราคาแสนกว่านะครับ คันนี้เป็น Mazda BT นะครับ เป็นตัว 2.5 DI Turbo เป็นกระบะแคปเปิดได้สีขาว คันนี้เกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ ดีเซลเครื่อง 2,500 ราคาค่าตัวถูกมากนะครับ 169,000 บาท ราคาอยู่ที่ 169,000 บาท ท่านใดซื้อเงินสดจากไฟแนนซ์ได้ทั้ง 2 เลยนะครับ นี่คือ Mazda เข้าใหม่ 1 คันในวันนี้ รุ่นนี้เป็นตัว High Riker ก็คือตัวสูงนะครับ เล่มเอกสารทุกอย่างพร้อมโอน เงินสดสามารถต่อรองได้นะครับ ราคาเปิดแล้ว 169,000 บาทครับ ต่อไปคันนี้คุณผู้ชมครับ กระบะแคปวีโก้ตัวสูง ราคาค่าตัวอยู่ที่ 229,000 บาท เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อครับ กระบะแคปตัวสูงนะครับ แม็กแต่งซิ่งวัยรุ่นเลยนะครับ ยางรู้สึกจะปีใหม่เพราะว่าดอกยางเนี่ยยังลึกเลยนะครับ ก็ตัวนี้ภาษี 67 กระบะแคป ตัวนี้จะเป็นแคปเปิดไม่ได้ เป็นวีโก้โฉมแรกแต่เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ เครื่อง 3,000 ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ 229,000 บาทนะครับฝากกันด้วย Toyota Yaris ตัวนี้ยังไม่ใช่ตัว a t i v นะครับ <coughs> ราคา อยู่ 330,000 บาท ไม่วิ่งหลักหมื่นโล 60,000กว่าโลนะครับ คันนี้ปี 19 เครื่อง 1.2 ตัว G ปุ่ม push start และก็คือเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทนะครับ ราคาค่าตัว 330,000 บาทนะครับ ถัดไปวีโก้เข้ามาใหม่ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 29,000 บาท เป็นกระบะแคปตัวนี้ยังเป็นแคปเปิดไม่ได้แต่เป็นรุ่นตัว E กระจกปรับไฟฟ้านะครับ สภาพสวยมากเลขไมล์แสนกว่าโล ดูภายในกับพี่ เปิดภายในลูกค้าดูเลยครับ รถไม่ได้ล็อก บอกเลยว่าภายในสวยมากคันนี้ไม่ผิดหวัง เดี๋ยวตอนนี้เหลือเก็บงานละเอียดเล็กๆน้อยๆครับคุณผู้ชมครับ พี่ถ่ายนิดหน่อยพี่ ตามคอนโซลสวยไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผมเอาตรงนี้ออกมันจะมีคราบสติกเกอร์เดี๋ยวต้องไล่เก็บสติกเกอร์แล้วก็ดูสวยเลยนะครับตามเบาะจุดต่างๆ เบาะเนี่ยสภาพสวยนะครับ ดูครับ เบาะไม่มีขาดหลุดลุ่ยเลยราคา 209,000 บาท นี่คือราคาเปิดเงินสดราคาแสนกว่ามีแน่นอนนะครับ TPU ของเดิมจากโรงงานนะครับรถสะอาดสะอ้านรถสวยเดิมบางน็อตไม่ขยับคันนี้ 29,000 บาท เงินสด 190,000 บาท เงินสด 190,000 บาท คันนี้เงินสด 190,000 บาทเหมือนกันนะครับ ราคาก็เปิดเหมือนกันครับ 209,000 บาท ถ้าจัดไฟแนนซ์นะครับ 209,000 บาท ติดแบ็คลิสต์ออกได้นะครับใครสนใจโทรสอบถามมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอด้านบนได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้ add ไลน์ต่างๆ ก็อยู่ที่ด้านหน้ารถตัวนี้เลยนะครับ คลิปนี้ลงสดๆ ไม่ขอมีการตัดต่อใดๆลงแบบ real ๆเลยนะครับ ถัดไปตัวนี้ เอ้ยลืมบอกนะ เครื่อง 2005 เครื่อง 2005 นะครับวีโก้คันนี้นะครับ ต่อไปคันนี้วีโก้แชมป์เครื่อง 2.5 ตัว J พัทนะครับ ตัวนี้ J พัทปี 2014 สีขาว ไมล์180,000นะครับ ต้องบอกกันว่าเรียงแถบนี้นะครับ เลขไมล์ไม่มีใครเกิน 200,000 เลย อันนี้ไมล์140,000กว่าโล อันนั้นก็ไมล์ประมาณแสน เอาไม่เกิน170,000แล้วกันนะครับ ผมจำไม่ได้นะครับ แต่ไมล์ก็อยู่แสนระหว่างแสนต้นๆถึงแสนกลางๆนะครับ คันนี้ก็ไมล์180,000นะครับ ราคาค่าตัว 279,000 บาทนะครับ สีขาวตัวนี้จะเป็นกระบะแคปเปิดได้แล้วนะครับ ถัดไปก็ Isuzu D-Max คุณผู้ชมครับ จัดไฟแนนซ์ราคาอยู่ที่ 249,000 บาท ซื้อเงินสด 220,000 บาท ซื้อเงินสดนะครับ 220,000 บาท เป็น Isuzu คันนี้จะปีใหม่หน่อยนะครับ เป็นตัว X Series ปี 2010 นะครับ จะปีใหม่กว่าโซนทางที่เป็น Vigo นะครับ แต่ Vigo คือได้รถที่ว่าเป็นแบรนด์ แต่ว่าคันนี้ก็จะราคาจะสูงกว่าเพื่อน แต่ได้ปี 2010 เครื่อง 2005 เป็นตัวท็อป SLX ใครสาย Isuzu ต้องการ X Series ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันแบบนี้ ราคาค่าตัว 220,000 บาทนะครับเงินสด 220,000 บาท คุณผู้ชมครับ เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูคันด้านหลังผมคุณผู้ชมครับ วีโก้ยังมีอีกเยอะนะครับ ต้องบอกกันว่ามีปล่อยไปแล้ว 2 คันนะครับ แล้วก็รับเข้ามาใหม่อีก 3 คันนะครับ คันนี้ ราคาค่าตัว คันนี้บอกกันว่าปี 208 ปี 2551 ปี 08 ราคาค่าตัว 209,000 บาทนะครับนะ คันนี้ อันนี้ปี 08 นะ 209,000 บาท คันนี้ ปี 2000 ปี 2011 เครื่อง 2005 ส่วนมากวีโก้ผมเครื่อง 2005 หมด 3,000 ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับ ถ้า 3,000 ก็จะเป็นพวกตัวสูงนะครับ ตัวต่ำตัวนี้ 2,500 หมดเลย แชมป์เป็นตัว J นะครับ จะเป็นแคปเปิดไม่ได้ แต่ว่าได้ปี 2011 ราคาค่าตัว 209,000 บาทเหมือนกัน คันนี้ วีโก้ แคปสูงเครื่อง 3,000 ราคาค่าตัว 200,000 เอา 249,000 บาทพอนะครับ ซื้อเงินสดต่อรองได้จากไฟแนนซ์สามารถจัดได้แต่นี่ต้องย้ำว่าเป็นเครื่อง 3,000 นะครับ กระบะแคปตัวสูงในเครื่อง 3,000 เว้นไว้สำหรับการ ขับทางไกลขนของคุ้มแน่นอนมีแคลรี่บอยให้เรียบร้อย ต่อไปคันนี้ยังไม่รีวิวเหมือนกัน Toyota Fortuner เครื่อง 3,000 ออโต้ขับ 4 คันนี้คุณผู้ชมครับ ราคาค่าตัว เอา 300,000ถ้วน ออโต้โฟต้องบอกกันว่ารถสีเดิม มีเคลียร์สีแค่ตรง กันชนหน้า มีเคลียร์สีแค่กันชนหน้า แต่ ฝากระโปรงแก้มซ้ายขวา แผงประตูทุกบานที่เหลือไม่มีขยับ มีเคลียร์สีแค่ชิ้นเดียวนะครับ ต้องบอกกันว่าน็อตเดิมน็อตไม่ขยับ อ่ะ ต่อไปวีโก้เหมือนเดิมครับ คันนี้ Toyota Vigo 2 จุด เฮ้ย เครื่อง 3,000 ตัวนี้เครื่อง 3,000 เป็นตัว VN Turbo เกียร์ออโต้ เครื่อง 3,000 ขับ 2 และ <coughs> คันนี้ราคา 279,000 บาทครับ ราคา 279,000 บาทนะครับ แล้วก็พันอ่ะ เดี๋ยวไปรับชมคันอื่นถัดไป สปอร์ตไรเดอร์ก็มี อีซูซุก็มี นะครับ แล้วก็ V-Cross นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเจาะจงที่ว่าเป็นกระบะแคปราคาแสนกว่า 200,000 กว่านะครับ แล้วก็รถที่ยังมีอยู่นะ ตอนนี้ก็มีประมาณนี้ ตัวนี้ก็เลขไมล์19,000 โลฟอร์ดเกียร์ธรรมดา ราคาอยู่ 420,000 อันนี้อยู่ล้าน69,000 บาทรีโวเลขไมล์6,000 โลฟอร์ดไมล์5,000 โลนะครับ ราคาอยู่ 799 นะครับ เงินสดต่อรองได้นะครับ ตอนนี้ก็มาอัปเดตคุณผู้ชมครับ วีโก้แคป มีกี่คันบ้าง ตอนนี้ตลาดราคาแรงมาก ๆ เลยนะครับ นี่ดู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  ให้ดูคุณผู้ชม จริงๆก็การปิดการขายผมใน YouTube ส่วนมากไม่ลงครับ ลงแต่ในเฟซนะครับ YouTube ผมก็จะลงแบบรีวิว ตอนนี้ก็จะเป็นเพจ Facebook ถ้าใครไม่สะดวกติดตามทาง YouTube ก็สามารถติดตามทาง Facebook ได้นะครับรถยนต์มือสองขอนแก่นก็จะมีขึ้นให้ตรงนี้ ลองค้นหาดูกันนะครับ นี่ เพิ่งขายวีโก้4ประตูไป1คัน แล้วก็เพิ่งขายตัว เป็น Toyota Vigo ตัวครบรอบ 50 ปีนะครับ ตัวนี้นะครับที่มีกันชนด้วย ถ้าใครติดตามน่าจะเคยเห็นก็ลูกค้าจัดไฟแนนซ์แล้วที่สำคัญคุณผู้ชมครับ ใช้บัตรประชาชนใบเดียว การที่ใช้บัตรประชาชนใบเดียวได้คือท่านต้องมีเครดิตนะครับ ถ้ามีเครดิตผ่อนบัตรเครดิตผ่อนธนาคาร ผ่อนอะไรก็ได้ที่ผ่อนกับสินเชื่อกับธนาคาร มีเครดิตยังผ่อนอยู่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกได้ แต่ให้ลูกค้าเครดิตปกติออกได้ไหมออกได้ แต่ว่าต้องใช้เอกสารนิดๆหน่อยๆแต่ก็คนปกติ กับคนที่ว่ามีเครดิต หรือว่าคนที่มีผ่อนหนี้ผ่อนสินอยู่ นั่นแหละครับออกง่ายมากนะครับ ขออย่างเดียวคือท่านอย่าติดแบ็คลิสต์แต่ร้านเราติดแบ็คลิสต์ออกได้ไหมออกได้ แต่ว่าต้องใช้เงินดาวน์มากกว่าคนปกติ หรือว่าคนเครดิตดีเท่านี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาสรุปจบกันคุณผู้ชมครับ คันนี้วีโก้ปี 08 เกียร์ธรรมดา 2005 209,000 บาท คันนี้วีโก้กระบะแคปเครื่อง 2005 ปี 2011 209,000 บาท คันนี้ 249,000 บาท ถัดไป เอาราคาเด็ดๆนะราคาเด็ดๆคันนี้แคปโฟ เครื่อง 3,000 ราคา 229,000 บาท อันนี้ 330,000 บาท คันนี้กระบะแคปเครื่อง 2,500 ปีใหม่หน่อยปี07คันนี้ปี07น็อตไม่ขยับด้วยราคา 209,000 บาท คันนี้วีโก้ก็เหมือนกัน 209,000 บาท คันนี้วีโก้แต่ว่าเป็นแชมป์กระบะแคปเปิดได้แล้วเป็นตัวใหม่แล้วนี่คือตัวสุดท้ายภายในสีดำราคาค่าตัวที่ 279,000 บาทเงินสดต่อรองได้จัดไฟแนนซ์สามารถจัดได้ Isuzu D-Max X Series คันนี้ราคาค่าตัว ผมลืมแล้วเปิดไปเท่าไหร่ 200,000 เปิดไป 249,000 บาทนี่คือราคาจัดไฟแนนซ์แต่ถ้าซื้อเงินสด 220,000 บาทนะครับก็เป็นประมาณนี้แล้วก็มีรถตู้เข้ามาใหม่นะครับ MPV มีรถเชฟคันนี้เชฟสวยมากสีเดิมเดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อยภายในต้องบอกว่าเชฟนี่เครื่องเข้ามาใหม่นะครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยได้รีวิวส่วนตัวของแต่ละคันกับตัวรถเพราะว่า คือรถมันเข้ามาเรื่อยๆครับนะครับแล้วก็ไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรเลยนะครับก็ต้องไล่เก็บแล้วก็รีวิวแต่ละคันนะครับ ดูหลังดูหลัง หลังสวยหลังสวย นี่ครับบอกเลยว่ารถสวยมาก ใครหารถเก๋งอยู่ราคาแสนนิดๆไม่ผิดหวังแน่นอน คันนี้ราคาแสนนิดๆคิดดูครับเชฟครับ นะครับรถเก๋งสภาพสวยครับนะครับ ปีคันนี้ปี 2012 เชฟปี 12 นะครับแต่ผมยังไม่เคยรีวิวเดี๋ยวจะไปศึกษาข้อมูลก่อนแล้วก็รีวิวให้รับชมกันวันนี้ก็อัปเดตประมาณเท่านี้ ใครหารถราคาไม่เกิน 200,000 เงินสดนะครับไม่เกิน 200,000 เอาคันนี้ไปเลย 169,000 บาท 190,000 บาท 190,000 บาทด้านหลังอีก2คันด้านหลังนะครับอีก2คัน 190,000 บาทนะครับก็ประมาณนี้เฮ้ยคันนี้วีโก้เหมือนกันลืม เครื่อง 3,000 VN Turbo กระบะแคปสวยมากนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยล้างแอร์เปลี่ยนน้ำผ่านน้ำมันเครื่องต่างๆให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรีวิวแต่ละคันแน่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 มี 5 คันที่ยังไม่รีวิวแล้วก็เข้ามาใหม่อีก2คันที่ยังไม่รีวิวก็เป็น7คันที่ยังไม่รีวิวเดี๋ยวรอรับชมกันประมาณสักวัน2วันเดี๋ยวจะลงคลิป ต่อๆกันเลยนะครับทั้ง7คันวันนี้ก็ฝากให้ประมาณเท่านี้ใครสนใจคันไหนผมถ่ายรูปไว้หมดแล้ว add ไลน์ผมมานะครับไลน์ผม แอดไลน์มาเดี๋ยวจะส่งให้ตัว A เป็นตัว A เล็กนะครับ ไม่ใช่ตัว A พิมพ์ใหญ่นะครับ ตัว A ภาษาอังกฤษเราเนี่ยแหละครับ A N มดนะครับ A Apple นะครับ ก็คือไม่ต้องใส่แอดนะ ตัว A พิมพ์เล็ก เวลา ลูกค้านะครับ บางคนก็อาจจะไม่รู้ว่าตัวแอดเป็นตัวยังไงนะครับ ผมก็หาวิธีที่ง่ายสุดคือตัว A แล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรผมเลย นะครับ 0942742233 นะครับผมก็ตามเบอร์เรียงรายเลยนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็ท่านใดสนใจนะครับ แอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ